คนเยอะมาก
โอ้
รูปย่าโม สวยสง่ามากแมวโคราชนี่น่ารักอันนี้เป็นเนยนมเหรอคะ
เป็น โคราช
อร่อยมาจากไหนนะคะ สดอุ้ยหอมมาก หอมมากเลย เจ๊แขก
วายสวยจังเลยใครสวยกว่ากัน
สวยเท่ากันค่ะ
ตอนแรกค่ะ
เยอะจริงโอ้โหใส่ข้าวโพดหมดป่าแล้วเตาเยอะมาก
54 เตา
54 เตาขนมครกเจ๊แขกแหกปากครั้งแรกโอ้โหไส้ทะลักมาก ผัดหมี่แม่ในผัดหมี่โคราชที่ถูกต้องคือต้องใส่หมูสามชั้น สวัสดีจ้าวันนี้จะพาทุกคนมาเดินงานย่าโมตั้งแต่วันที่ 23 มีนาถึงวันที่ 3 เมษาไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูวันนี้พอมาเป็นวันที่ 2 ของงานนะเมื่อวานวันเปิดงานเรามาแล้วแต่ว่า
สวยๆครับ
ไม่มีที่จอดรถ ก็เลยมาวันนี้อีก
มือขวาครับ มวยโคราชชัยโย1 2 3ชัยโย ชัยโย ชัยโย ขอกราบเรียนเชิญนะครับทุกท่านปีหน้านี้
ของเรานะครับ ก็ นะครับโรงเรียน ทั่ว 20 นาฬิกานะครับเราจะมีการ ได้เลยนะครับที่ สัญลักษณ์ของเรานะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเดินลอดประตูชุมพลอ่ะครั้งหนึ่งจะได้กลับมาอีก
ทางมสนะครับ ขอบคุณทางราชภัฏนะครับขอบคุณ
แล้วครั้งที่สองอ่ะจะได้มาทำงานที่โคราชแล้วครั้งที่สามอ่ะ
พี่ทหารขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับท่าน
จะ ได้มาแต่งงานมีครอบครัวที่โคราชไปไหม
ตำรวจนะครับที่รักความปลอดภัยนะครับ
รอดมาแล้วโดนโอปอหลอกรอดมาแล้วครับ
ขอบคุณ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ก็เลยได้มาอยู่โคราชนี่แหละ
ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ
รอดอีก
เด็กโรงเรียนกีฬานะครับโรงเรียนกีฬาโคราชเดี๋ยวให้มารวมนะครับ
รอดดีก็ได้อะ ให้น้องๆก็ถ่ายรูปก่อนวันนี้เขามาลำอะไรลำมวยโชว์
ให้รวมกันนะครับเพื่อ
ประตูชุมพล
แล้วถ้าเกิดเดินลอดครั้งที่สี่ล่ะ
โรงเรียนของสังกัดอบจนะครับให้ไปที่ลานข้างหน้าเลยนะครับร่วมถ่ายรูปกับ
ไม่เป็นไร ถ้ารอดทางนี้เราก็จะถึงเร็ว
โอ้เดินลอดประตูชุมพลมาเป็นของกินเลยจ้า
นักศึกษา จากราชภัฏนครราชสีมานะครับขอเชิญที่
แน่นอน ว้าวทางเข้าเลย
เลือกไม่ถูกเลยเดินทางไหนดีเราจะเดินริมฝั่งนี้ก่อนโอ้โหคนเยอะมาก อันนี้น่ากินมากอันนี้ด้วยน้ำขึ้นสมองอ่ะ
<laughs>
น้ำอัดลมวุ้นน้ำวุ้นเอาไหม
น้ำบุญน้ำบุญ
ค่ะ โคกวุ้นของแท้โคกวุ้นของแท้อย่างเงี้ย
<laughs> นะมีอะไรเริ่ม ยั่วน้ำลายได้อย่างตอนนี้
มันยั่วทุกอย่างเลยยั่วทุกอย่างจนไม่รู้ว่าจะกินร้านไหนก่อนดี โอ้โห คนเยอะมาก โอ้โห คนเยอะมากของกินก็เยอะไม่รู้จะกินอะไรดีแบบมันเยอะมากอะ
เดี๋ยวเขาจะแปลรูปอะไรบ้าง
เมื่อวานนี้เขาทำเป็นรูปย่าโมด้วยนะ เราอะไม่ได้ถ่าย
เรารู้ที่เป็นรูปอะไร
อู้
นี่รูปยาโม
รูปย่าโม โอ้ วิเขาทำกระพริบตาด้วยวิโชคดีมากเลยอ่ะเราเดินมาตรงนี้พอดีเลยอ่ะเราเห็นพอดีเลยรูปอะไรเอ่ยรูปอะไรเอ่ยรูปอะไรเอ่ยโดนคน
มีโดรนไหมถ่ายภาพโดรน
อู้รูปยาโมอันนี้สวยมาก
เรื่องแบบ
อุ้ยสวยสง่ามากอันนี้สวยมาก โหเขาเล่นอย่างนี้เลยอ่ะเก่งอ่ะ หมดแล้วเหรอ โอ้ประตูชุมพล <laughs> หายไปแล้วอุ้ยแมวโคราช
ฮะ เออแมวโคราช
แมวโคราชอุ้ยน่ารัก
<laughs> สวยมากเลยเรายืนถูกมุมพอดีเลยนะ
ใช่
มุมแบบว่าเขาให้ดูตรงๆฝั่งนี้นะ
มุมตรงนี้คือหน้าเซเว่นถนนชุมพลหลังย่าโม รูปอะไรเอ่ยรูปอะไรเอ่ยรูปอะไรเอ่ย
โอ้กังหันลมเขาจะเที่ยง
กังหันลมเขาเยเที่ยง กังหันลมหมุนด้วย
<laughs> เฮ้ยแล้วก้อนเมฆก็วิ่งเลยนะปอ
อุ้ยเขาทำสวยอ่ะ
ก้อนเมฆวิ่งด้วย อันนี้เหมือนดูในหมอกนะไม่ใช่นะฟังกับข้าว
ตรงที่เราถ่ายเมื่อกี้อ่ะคือตรงเซเว่นถนนชุมพลหลังย่าโมนกกระทาย่างนกกระทาหมุน สูตรเด็ดสุโขทัยด้วย นี่หั่นอย่างนี้เลย มีงาด้วยอันนี้มาจากสุโขทัยเลยเหรอคะ โอ้ ค่ะ วิมีไข่ด้วยนะคะขายดีนะคะ
เดี๋ยวเราซื้อแล้วรวมกันไปกินที่รถทีเดียวไหม
ไปก่อนไปก่อน ใช่เพราะว่าคนเยอะมาก โอ้หมูกรอบน่ากินมาก มีกระต่ายด้วย อุ้ยนก
เดี๋ยวพาไปซื้อตรงนู้น
อุ้ยมีสีฟ้าด้วย มีสีฟ้า นี่สีม่วงอ้ายสีม่วง อุ้ยน่ารักอ่ะ บ๊ายบาย เอาไปด้วยไม่ได้บ้านเรามีแมวเยอะ
แต่เกิดตั้งแต่วันแรกที่ถึงบ้านนะนกอะ
อุ้ยเสื้อฮาวายอุ้ยเรายังไม่มีเสื้อสงกรานต์เลยนะ
ดูเสื้อเลย
ค่ะ
เออนี่ก็สวย
อันนี้สวยนะ
ชอบชอบชอบ
อุ้ยใส่ได้ไหม
ใส่ได้ใส่ได้ ดูก็รู้ว่าใส่ได้
โอ้โหสี <laughs> เออสีสดใสมากใส่ไปทะเลได้ด้วยนะ
มันได้นะได้นะ ชอบ เออชอบชอบสีนี้
เฮ้ยแล้วผ้านิ่มนะเนี่ย
เอาตัวนี้
ผ้านิ่มดีมากเลย นี่ได้เสื้อเล่นสงกรานต์ด้วย <laughs> ของปอล่ะของปอให้พี่อุ๋ยเลือกปอเลือกให้พี่อุ๋ยแล้ว เอานี้ก่อนค่ะตัวหนึ่ง
ตัวนี้สองหน้าครับพี่ตัวนี้เป็นงานไทยใหม่ ถ้านั้นจะเป็นแท้เดิมจะไม่มีลายสัก
อุ้ยนี่สวย
ไม่พอได้
อุ้ยชมพู
พอได้อยู่
เออไซส์โปเลยอ่ะ
น่าจะได้แต่ก็ยาวก็ใส่กับเกงขาสั้นก็ได้
มัดเอวเอาก็ได้มั้ง
แล้วมันคุมขาได้พอดีนะ
เพราะว่ากลัวอย่างเดียวแขนใหญ่ ได้ไหม
ได้นะ
ชายยาวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มัดเอวเอา ไปไง อันนี้เราก็มัดเอวได้
ได้ ได้อยู่ โอเค
โอเคเอาตัวนี้แหละปกติขายที่ไหนคะ
ตลาดเซฟวันพี่แล้วก็ออกตัวงานครับ
อ๋อตลาดเซวัน
ถ้าจบมานี้ก็จะอยู่เซฟวัน
ค่ะไปอุดหนุนน้องๆได้นะอยู่ที่ตลาดเซวันพ่อค้าน่ารัก ได้แล้วเสื้อสงกรานต์
เสื้อสวยเสื้อสวย
เขาก็จะมีแว่นมีหมวกมีถุงเท้า มีหลายอย่างเลย
อ๋อปกติน้องอยู่เซฟวัน
ใช่
นี่
จัดร้านสวยเนาะ อุ้ยดอกคูณเริ่มออกแล้วสวยมาก เยอะมากแมงทอดอันนี้ที่ผมชอบกิน
อ่า น่ากินน่ากิน
อุ้ยมีแมงจีซอนด้วย เขาก็ไม่ได้มีแค่ของกินนะของใช้อะไรก็มีเสื้อผ้า ร้านนี้คนเยอะ
ขายอะไรอ่ะสตรอเบอรี่อะไรนะ ดูน่ากินมากเลย
สตรอเบอรี่น่ากินแล้วร้านนี้คนเยอะมากเลยที่โคราชเมื่อกี้นูเทลล่าเป็นถังเลยอ่ะ
ไหนมีอะไรเลงไว้หรือยัง
ยำปูยำแซ่บ โอ้โหร้านนี้มะม่วงน่ากินเวอร์ ดูดิ มะม่วงเบาโรยเกลือ น่ากินมากดูมะม่วงเขากองเริ่มเลยอ่ะ โอ้โห แมลงทอด
แมงสดิ้งก็มี ชอบมากแมงสดิ้ง
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะเอาแบบรวมค่ะอุ้ยน่ากินมาก ดูดิ
อะไร
ชิมเลยได้ไหม
ให้ชิมชิ้นเล็กก่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นเนยนมเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากเลย
อันในนี้ก็มีเนยนมไหมคะ เนยนมเนยนมอร่อยมาก หอมเนยหอมนม อร่อย
ไหมทอง
ชอบอะดิไวทองอ่ะ
อืม
อร่อยกรอบมาก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะอร่อยค่ะมาจากไหนนะคะ มาจากมุกดาหารเลย โอ้โห
อร่อยมากครับผม
ขายดีขายดีนะคะ มาจากมุกดาหารเลย
เดินไปก็อร่อยเลย
อร่อย เนยนมอร่อยมาก
หมูทอดร้อยเดียวเอง
สายไหมกำลังทำเลยเอาสายไหมด้วย
นะครับ
ค่ะชิมก่อนได้นะคะ
ค่ะ ยังมีแป้งขายแยกไหมคะ
ได้ค่ะแพ็คละ 20 30เอาเท่าไหร่ดี
ค่ะ เอาแป้งเพิ่ม30ค่ะ
แป้งเพิ่ม30แบบไหนดีจ๊ะ
ว้าวนี่ทำสดๆนี่หอมมาก หอมมากเลย อุ้ยแป้งหอมหอมมากค่ะ
อันนี้ของอยุธยาแท้ๆของตัวเอง90ค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ แม่ค้าทำหน้าสนุกมากอ่ะอุ้ยแล้วแป้งเขาหอมมากนะยืนตรงเนี้ยยืนตรงนี้คือหอมมากทำเซียนมาก
นะครับแป้งร้อนนะ
อ๋อ ใช่แล้ว
เฮ้ยจ่ายสองรอบก็ไม่
มัวแต่ดูแม่ค้าทำเพลินมาก ค่ะพอละค่ะค่ะขายดีนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ดูแม่ค้าทำเพลินไปหน่อยจะจ่ายอีกโอ้เยอะมากเราจะเดินทั่วไหมเนี่ย หรือว่าเราจะต้องมาอีกวันหนึ่ง เนี่ยมีซ้ายขวาแล้วเมื่อกี้เราเดินแค่เลนเดียวตรงนี้น่าจะเป็นจุดพักที่ สามารถกินได้ อยากกินอ่ะนกกระทา
กลางสี่แยก
<laughs> นกกระทา นี่กินน่องไปเลยจ้าอุ้ยเขาโรยงามาอย่างนี้เลยอ่ะ นี่โอ้โหงาเยอะมาก อร่อยอ่ะ อร่อยมาก เราอาจจะไปทางไหนต่อ ข้างในก็มีซ้ายก็มีแล้วก็ขวาก็มี งานมี12วันมาทุกวันไม่รู้จะกินครบหรือเปล่า เกาลัดโอ้โหคั่วกัน3เตาเลยโอ้ โหเขามีหลายไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่อันนั้นไซส์เล็กเถ้าแก่น้อยเยาวราชโอ้เยาวราชเลย ไอติมตาดไอติมโบราณ อ๋อตรงนี้หอนาฬิกา
ปักธงชัยยังรออยู่นะครับขอเสียงปักธงชัยครับลูก
เจ๊แขกไม่น่าเลยร้านนี้ทำไมคนมุงเยอะเจ๊แขกจ้าเฮ้ยผมไม่เคยกินน่ะขนมครกเจ๊แขกแหกปาก เจ๊แขกรักเด็กนะคะ
ท่าสวยนะ
ผู้ชายเนี่ยถ่ายวิดีโอไปอย่าไปชักว่าวนะคะ
เราเอาอะไรดีอ่ะเขามีหลายไส้มากนะเอาไส้รวมไหม ไส้รวม โอ้โหร้านเจ๊แขกคนเยอะมากอ่ะคือมองมาเห็นเลยว่าเฮ้ยทำไมร้านนี้คนเยอะ สรุปไปร้านเจ๊แขก
<laughs> แสบจริงๆเลย <laughs> อ้าวตอนนี้ปอไปเข้าคิวแล้วนั่นยกมือแล้ว คิวด้วยนะดูปออยู่นี่ดูคิวไปถึง นู่นเลยอะข้างหน้าร้านตรงนู้นคิวอยู่นู่น ปอรออยู่นี่ คิดว่า
คิวยาวมาก
อีกกี่นาทีมันจะได้กินเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาทำเร็วนะเนี่ย เตาเขาเยอะมาก
ไม่เกิน10 นาทีอะ
โอ้ my god <laughs> ตรงข้ามเจ๊แขกก็คือเพลงมันมากนะคะ <laughs> จะเต้นละค่ะ โอ้ไส้เผือกอ่ะน่ากินมากโอ้ไส้ทะลักเวอร์ อ๋อข้าวโพดจุกๆจ้า โอ้โหใส่ข้าวโพดหมดป่าแล้ว โอ้โหหน้าเยอะจริงหน้าเยอะจริง ผัดหมี่แม่ไอ่นายคนเยอะมากเหมือนกันร้านนั้นน่ะโอ้เราต้องไปต่อคิวร้านนู้นอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปต่อคิวร้านนู้นต่อผัดหมี่แม่ไอ่นาย เรามาได้ครึ่งทางของเจ๊แขกแล้ว เคยดูในคลิปอ่ะนึกว่าเจ๊แขกมีไม่กี่เตาแต่จริงๆแล้วอ่ะนับไม่ถ้วนเลยนะเตาเยอะมาก โห
ไม่ใช่แค่มุมนะข้างหลังข้างในอีก2
ใช่
แถวด้วยนะ
ใช่เลนนี้แล้วก็เลนนู้น
นั่นก็เตาทั้งแถวนั่นก็เตาทั้งแถวเลย
โอ้โห
แต่แล้วก็มาถึงไม่ถึง10 นาทีนะแป๊บเดียวเอง
เอาเราเอา3กล่องเลยเอารวม3ค่ะ
ไม่ถึง10 นาทีนะแป๊บเดียวเอง
ใช่
มันคิวยาวๆแต่แป๊บเดียว
ค่ะ
เขาไม่ได้มีแค่ขนมครกนะ
โอ้เขามีบ้าบิ่นด้วย
เขามีบ้าบิ่นด้วยนะ ก็น่ากินไหมลองดูไหม
เอาบ้าบิ่นด้วยกล่อง
เอาบ้าบิ่นด้วยกล่องหนึ่ง
เป็นเท่าไหร่คะรวม 3 บ้าบิ่น 1
รวม 3แล้วก็บ้าบิน 280ค่ะ
น้องครับพี่ถามหน่อยใช้ทั้งหมดกี่เตา
ทั้งหมดเหรอคะ
ใช้ทั้งหมดอ่ะ
มาดู
54 เตา
54 เตาโอ้แม่เจ้า
เจ๊แขก ใช้ทั้งหมด54 เตาโอ้โห
โอ้โห รอไม่นานรอไม่นาน280ค่ะ
ขอบคุณครับผม เอได้แล้วโอเค
ได้แล้วจ้ะ เราเอาบ้าบิ่นเพิ่มด้วย โอ้ยพี่อุ๋ยก็จะไปหาเจ๊แขกอย่างเดียวเลยไม่สนใจปอเลยเนี่ย
ไอโชว์ถือแล้วเนี่ย ดู จิกเหลือเกิน จิกเหลือเกิน
มาใกล้ๆยาวตัวเองผอมก็ปิดติดปิดอย่างเดียวปิดยืนปิดอย่างนี้โอเคเดี๋ยวฉันปาดเองยืนไว้ก่อน
มีการจัดทรงให้ด้วย
เห็นไหมผอมเลยเห็นปะ
จะถ่ายไหม
ชี้กัน
จะถ่ายไหม
ไว้ขาพอย
อยากถ่ายใช่ไหม
รอ
เชิญเชิญ
ไปถ่ายโดนเล่นแน่นอน
บีบนม แม่เหรอคะ อาบน้ำมนต์มั้งค่ะเหมือนดวงตก
เออได้นะมุมนี้สวย
ชี้หน้าทำไมกระโปรงชี้หน้าคือทำไม แล้วว่าวายสวยจังเลยมง ใครสวยกว่ากัน
สวยเท่ากันค่ะ
ตอนแรกค่ะ ไม่มีบทลูกสวยในคดีก็ยากค่ะจะโกง จะมาโกง
ต่อไปคือไปต่อคิวผัดหมี่ไปผัดหมี่กับร้านเจ๊แขกอยู่ตรงข้ามกันเลยผัดหมี่แม่ไอ่นาย หอมมาก
กลิ่นหอมมากเลย มีแม่ใน
เดี๋ยวเราจะลองบ้าบิ่นก่อนเพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครรีวิวอ่ะหรือว่ามีรีวิว ส่วนใหญ่เจ๊แขกอ่ะเขาจะรีวิวขนมครกกันใช่ป่ะแต่ว่าเราจะลอง หุยบ้าบิ่นน่ากินมากดู มะพร้าวเป็นชิ้นๆเลยอ่ะโอ้ หอมมาก ไม่ได้นุ่มมากมีแบบ ข้างในนุ่ม หอม มะพร้าวมาเป็นชิ้นๆเลยดูดิมะพร้าวเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ ขนมครกขนมครกโอ้โหขนมครกร้อนมากขนมครกเจ๊แขกแหกปากครั้งแรกโอ้โหไส้ทะลักมาก อุ้ยไส้ทะลักมากเวอร์ดูดิอุ้ยนี่เขาพับมาเป็นคู่อย่างนี้เลยนะ กล่องนี้คือไส้รวมอุ้ยแล้วดูมะพร้าวดิอุ้ยหอมมาก
หกแล้วหกแล้ว
หอมมากหอมมาก หอมหวานมัน อร่อยมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ๊แขกแบบ ดังแล้วก็ฮิตแบบต่อเนื่องอร่อยเวอร์อร่อยมาก มาดูไส้มันม่วงโอ้โหทะลักเวอร์เห็นแต่มันม่วงอะ อร่อย หอมหวานมัน เอาแล้วรับบัตรคิวที่ไหนอะ
ต้องรับบัตรคิวก่อน รับบัตรคิวจ่ายเงินแล้วก็ยืนรอ
อ๋อ โอ้ยแล้วเราก็ยืนตั้งนานก็ได้ คะเอาบัตรคิวยังไงคะ เอาสองมีอะไรมั่งคะมีแบบเดียวใช่ไหมคะ
มีแบบเดียวค่ะ
เอาสองกล่องค่ะ สองกล่องค่ะ
คิวหนึ่งก็สามารถสั่งสองกล่องได้
อ๋อโอเคต้องจ่ายก่อนไหมคะหรือว่า
จ่ายทีหลังก็ได้
ขอบคุณค่ะเอาบัตรคิวแล้วก็ไปต่อคิวรอเขาเรียกแล้วก็แต่มีแบบเดียวมีผัดหมี่แบบเดียว แล้วก็รอเขาเรียกเลข
ได้ค่ะพี่สักครู่จ้ะ 3 กล่องมี
ขอโทษนะทุกคนตอนนี้กล้องหลักเรามีปัญหาตอนนี้เราใช้มือถือถ่ายนะเสียงอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยโอเคนะว่าอยากให้ดูมากคือผัดหมี่เขาอ่ะเป็นผัดหมี่โคราชที่ถูกต้องคือต้องใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นจ้า อร่อยเผ็ด หวานเค็มพอดีเลย
นาฬิกาด้วยเด็กหนุ่มลูกครึ่งทายาทรุ่นที่ 3ของร้านจักรยานไล่หาเท่คารมดีและชอบจั่วอาซงร้านตั้งจั่วหลีขายถั่วงาน้ำตาลหนุ่ม10
เจอตัวจริงแล้วจ้ะ เห็นอยู่แต่ใน YouTube เจอตัวจริง
วันตียังคงเดินเท้ามาเฝ้าเดินเท้าไปหาจูในระยะทาง 1,500 เมตร เส้นทางแห่งนี้จอมพลเดินไปรบส่วนตีน้อยเขาเดินไปหาความชายคนที่หนึ่งร้านนาฬิกา
ขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะร้านเหลืออีกเยอะแยะมากที่เราไม่ได้เดินไป ตรงนี้สวยมาก